สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK Dino Overhaul อีกแล้วนะครับโอเคทีนี้นะครับผมก็จะมาดูว่าไอสัตว์บางตัวเนี่ย มันแข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยนะครับแถวบ้านผมเนี่ยทำไมมันถึงมีแต่สัตว์ที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับโดโดเล็กก็จะมี3ตัว4ตัว5ตัวไม่รู้เป็นอะไรไปหมดนะครับ มังกรตัวนี้ก็ขี่ได้แล้วครับ แล้วนี่คืออะไรอะ ว่าไง มาเดินที่บ้านเหรอ สนุกมากมั้งไอ้เหี้ยโอเค ไม่เป็นไรมันก็น่ารักดีนะ เดี๋ยวหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยมึงไปฆ่ามันทำไมไปทำมันทำไมไอสัตว์ตัวนั้นตัวนี้มันทำอะไรให้มึงเหรอ โอเค แต่ไอสัตว์ที่มันอยู่ข้างล่างนะครับมันน่ากลัวกว่า นะครับ น่ากลัวยิ่งกว่าอะไรซะอีก สุดยอดเลย มีแต่ความน่ากลัวทั้งนั้น นะครับ โอเค แล้วเราลองไปดูกันว่าไอสัตว์แต่ละตัวเนี่ยโอเค ใครที่เห็นสัตว์ที่มันเพิ่งมาใหม่ๆนะครับผมก็ทำการฟักไข่มาเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือแมติคอร์นะครับก็คือ Apex Manticore นี่เอง งดงามมากแล้วก็โดโดเล็กอีก2ตัวนะครับก็จะมี Apex โดโดเล็กนะครับแล้วก็จะมี โอเมก้าโดโดเล็กนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะมีอานุภาพทรงพลังสูงนะครับ ใน mod ของมันเองแต่ถ้า mod อื่นไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเค ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันเห็นไหม สิ่งที่มันมองผมคือมันไปกับผมแล้ว ทำไมอยากไปประจนภัยกับผมเอาโอเค ถ้าอยากไปประจนภัยขึ้นไปเลยไป ไหนลองดูดิ สุดยอดเลยปัญหาก็มีค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับ ดูดิครับทำไมสัตว์มันถึงเกิดน้อยจังเลยอ่ะสัตว์มันไปไหนหมดวะ นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับจุดสังเกตก็คือ ผมนี่สร้างกำแพงขึ้นมาเองครับ สุดยอดไหมล่ะ ไม่จำเป็นต้องไปกำแพงก็ได้ในเมื่อกำแพงพวกนี้ออกไม่ได้ งั้นผมก็จะออกไปทางนี้เองก็ได้ ไม่ง้อกำแพงหรอกมา ตกลงมาเสียเลือดอีกครับ ดูดิเสียเท่าไหร่เสียเยอะเลยนี่ มันบ้าบอเกินไปใหญ่แล้วนะว่าไงป้า ไปเลเวล75ไป แล้วก็การวิ่งของมันนะครับถือว่าไวมากเลยนะครับ โอเคมาเลยจระเข้ว่าไง จับพลังไฟไป นั่นแหละ นี่คือโดโดเล็กนะครับของ mod Dino Overhaul เข้ามาเลยนั่นแหละตายซะ แทะเนื้อไม่ได้ครับ โดโดเล็กตัวนี้แทะเนื้อไม่ได้จริงๆ นี่คือสามเขา ไม่ใช่สามเขาของ mod Dino ว่าเขานี่เปล่า นี่เป็น Apex หรือเปล่าตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนั้นล่ะ ตัวนั้นก็ไม่ใช่ Apex ครับ นั่นหรือเปล่า Apex ไม่ใช่ดิเป็น Prime Alpha สามเขานะครับ มาใครจะเก่งกว่ากัน เข้ามาเลยไป นั่นแหละ สุดยอดเลยผมมองแล้วรู้ได้ไง ไปกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรมาเกิดบ้างนี่มีล็อกเด็กด้วยนี่หว่า ล็อกเด็กของพาราดอสนี่หว่า มา ขี้เกียจเสียเวลาครับ มาทำอะไรให้มันสร้างสรรค์มากกว่านี้ดีกว่ามา ไป มาเลย ว่าไงบาริโอนิก ไป ฆ่ามัน นั่นแหละ โอเค เฮ้ย มันเจ๋งนักหรือไงวะ ไปไปไป ผมคิดว่าสัตว์มันมาเกิดหลายตัวเลยครับตรงนี้ ตรงนี้ทำอะไรกัน อะ ฆ่ามัน นั่นแหละโอเค ไปฆ่ามันเลย ไอ้ ว่าไง โอ้ย บ้าเหมือนกับเสียงพวกหมาป่าเลยครับนั่นคืออะไร นั่นคืออะไรอ่ะ เมกาเหรอ เฮ้ยมันมีเมกามาเกิดได้ครับ นั่นก็สวยอะดิ พวกเมกามาเกิดได้ครับตรงนี้ เราไปฆ่าพวกเมกากันเลยโอ้ย เมกาปีนขึ้นกำแพงได้ด้วยครับนั่นแหละไปยัง มา อ้าว เป็นไงล่ะเงียบไปเลย เมกาตายไปแล้วครับ แต่ดูเรื่อยๆอีกดีกว่าว่ามีตัวอะไรมาเกิดตรงนี้บ้าง มองไม่ชัดเลยตรงแถวนี้ ไม่รู้ว่าใช้มุมมองไหนนะ เดินไปเดินมาต้นไม้หักพังหมด โอเค ยิง ยิงไปเลย นั่นแหละ เมื่อกี้เกือบหลุดครับ เอาเลย สุดยอดไหมล่ะ ตรงนั้นคืออะไร ยิง เป้าหมายสูงๆกว่านี้ นั่นแหละโอเคไป จัดการมัน โอเค เราอยู่บนจุดสูงสุดแล้วครับ มีใครเจ๋งบ้าง เราจะจัดการให้หมดเลย มาสิ อุ้ย อุ้ยเกือบตายแล้วเนี่ยโดโดเล็กเกือบตายเลยครับ ทำไม เลือดมันเหมือนโดน nerf อ่ะว่าไงปิรันย่า ฮะ ตายไปซะ จัดการมันฆ่ามัน นั่นแหละ มาเลย ใครเจ๋งเข้ามา สุดยอดเลยไหมล่ะผจญภัยนี่มันมากเลยอุ้ย ใครตายอ่ะ เอเปกเหรอ เอเปกตายครับ โอ้ยเสียดายเสียดาย ครั้งก่อนผมก็ฆ่าเอเปกไปโนแล้วครับนั่นไงเอเปกคาโน่เปล่า นั่นไงเจอแล้วเอเปกคาโน่ครับ เอเปกคาโน่มาแล้ว อ้าว มันตายเพราะอะไรอ่ะ ตายเพราะโดนเต่าฆ่าเหรอวะ แหม เสียดายเว้ยเฮ้ย ไป ฆ่ามัน จัดการ เฮ้ ไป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  ไม่รู้ว่าฆ่าตัวอะไรตายไปบ้างนะครับ ตรงนั้นมันมีตัวอะไรบ้าง ม้าเหรอ ม้าเลเวลน้อยเกินไปหน่อยอ่ะนกอ่ะ อาเจน ก็เลเวลดีเหมือนกันครับแล้วก็มีตัวนิ่มธาตุนี้ด้วย โอเค ไป มีสามเขาด้วยครับ แล้วดูว่ามันมีตัวอะไรมาเกิดบ้างตรงแถวนี้นะครับบนจุดนี้ หมาป่าตัวนี้อะ เลเวลน้อยมาก น้อยเหลือเกินจัดการ ตาย ว่าไงล่ะ ตายไปแล้ว แล้วมึงอ่ะ ฮะอย่าอยู่เลย ตาย เสียดายเหล็กจังเลยวะ โอเคไป เดี๋ยวเราดู ตัวนั้นดีกว่าตัวนั้นคืออะไรอ่ะ อินโดมินัสเล็ก โอเค เป็นอินโดมินัสเล็กที่สวยงามมากเลย มาอยู่ไหนแล้วอินโดมินัสเล็ก โอเค ยิง ยิง เดี๋ยวเราเปิดไอ้นี่ด้วยครับ ยิง นั่นแหละโดน ได้แล้วครับเอเปกอินโดมินัสเล็กโอเค นกตัวนั้นคือนกเอเปกใช่ไหม เอเปกนกด้วย อินโดมินัสเล็กค่าสลบลงไวเปล่า ค่าสลบลงไวมากครับมีมังกรอยู่ด้วยโอเค เฮ้ยเฮ้ยมันฟื้นแล้ว มันฟื้นแล้ว ว่าไง เฮ้ย ฟื้นได้ใจจริงๆเว้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วมังกรจะมาแล้วกินดิโอเคนั่นแหละ โอเคนี่มันแบ็คแอดนี่หว่า แบ็คแอดมังกรมาเกิดครับอยู่ตามอยู่ตาม เราจะเอามังกรด้วยตัวหนึ่งเลย ยิง ยิง จะยิงด้วยลูกดอกพาราดอนนั่นแหละ โอเคยิง มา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  มึงสนใจกูดิ สนใจกูหน่อยเว้ย โอเค ยิง เอาเลยยิง ยิง โอเคล่วงแล้วครับ ไม่รู้ว่าจับอะไรได้เฮ้ยไอ้ตุน มึงสลบไปซะ มังกรนี่ตื่นไวอยู่ด้วย ไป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 หาวิดีโอไม่นักเล็กกันดีกว่าครับโอเคเดี๋ยวจะส่งมึงกลับบ้านเอง มา กลับบ้านไป โอเคเรียบร้อยครับมังกร ก็น่าจะฟื้นนะครับโดโดเล็กมานี่ มามามา โอเค อยู่ตรงนั้นแหละขึ้นไปเลย ผมจะไม่จับสัตว์ที่มันแบบว่าโดนโจมตีครับพอมันโดนโจมตีปุ๊บเนี่ยค่าเทมันลดจริงๆนะครับ กิฟฟินอะไรอ่ะกิฟฟินเลเวลน้อยมากเลยนั่นล่ะ พวกฟอร์เซนเหรอ โอเคงั้นจงตายไปซะ ตายไปให้หมดเลย กีก้านี่ก็ด้วย ฮะว่าไงล่ะ ยิง ตาย นั่นมังกรนี่หว่า เฮ้ยมีมังกรพิษเลเวลเท่านี้ด้วยครับ โอเค มันได้เจอลูกดอกพาราดอสแน่นอน เข้ามาลูกดอกพาราดอสเนี่ยน่าจะดีมากๆแล้วครับตอนนี้ ยิง ยิง โอเค เข้ามาเลยเข้ามา เข้ามาดิ เข้ามาเลย โอเคเร็วนักเหรอฮะ เร็วนักใช่ไหม ยิงดักครับ โอเค ได้นัดหนึ่งแล้ว ยิงดักอีกครับ จะโดนไหมเนี่ย ยิงดักเลย ลูกดอกเดินทางไม่ถึงครับตอนนี้ เอาดิ มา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  ฮึบ มันจะบินบนอะไรนักหนาวะ โอเค เอาดิ ผมจะอยู่ที่เดิมมาแหละ มาเลย ฮึบ ต้องเผื่อหน่อยครับ โอเคยิง นั่นแหละโดน อยู่ในรัศมีของมันแล้วครับตอนนี้มี kibble หรือเปล่าวะโอเค โอเคครับตอนนี้มังกรก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเค มาเดี๋ยวเราจะส่งกลับบ้านเลย โอเค กลับบ้านไปซะ กลับบ้านไปแล้วครับโอเคมังกรเลเวล100กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว มังกรตัวนั้นฟื้นหรือยังวะ โดโดเล็กอยู่เฉยๆนะ เฮ้ย ว่าไง ยิง ว่าไง แหมติดไฟเลยนี่วะฮะ เล่นเอากูซะติดไฟเลย บ้าบอชิบหาย เฮ้ย เสียงมังกร มันอยู่ตรงไหนวะ เจอแล้วครับมังกรเจอแล้ว มาเลย มาดิ ฮึบ ฮึบ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวจะทำการจับเลยครับโอเคครับในที่สุดมังกรก็จับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวผมจะส่งมันกลับบ้านเลยครับ วันนี้ได้สัตว์ดีๆมาเกิดเพียบเลย สัตว์ดีมากเลยวันนี้ ไปเก็บของกัน มังกรเรียบร้อยแล้ว โดโดเล็กอยู่ไม่ไกลครับไอตัวนี้เลเวลเท่าไหร่เนี่ย เลเวล100เลยนี่หว่าแถมเป็นตัวเมียด้วยครับ โอเคหลับไปก่อนเลยกันเราจะไม่จับสัตว์ตัวเมีย ไป ดูกันต่อ อะไรถูกฆ่า น่าจะเป็นพวกเอเปกนี่น่าจะถูกฆ่าไปแล้วครับเสียดายจังเลยถูกฆ่าโดยมังกรมั้งถ้าจำไม่ผิด เกกาจริงพวกก้อนพวกนี้ โอเค นั่นอะไรอ่ะ ม้าเหรอ ทำไมสัตว์พวกนี้เลเวลน้อยจังเลยอ่ะ อีแรงล่ะ อีแรงเลเวล100ครับ quest ซอก็ติดอยู่ ไม่เป็นไร โอเค ไปกันเลยดีกว่านั่นแหละ จัดการถล่มให้ราบ ถล่มให้ราบเลย ผมลืมบอกไว้ก่อนเลยครับเมกาโดโดเล็กที่ผมขี่อยู่เนี่ย มันจับไม่ได้ครับ อันนี้ผมต้องเบิกมันมาเล่นเลยครับ เพื่อเอามาต่อต้าน mod เดียวกันเองครับ โอเค เอามาต่อต้าน mod เดียวกันเอง นั่นคืออะไร ไซเบอร์ทูธเหรอ อ้าวไซเบอร์ทูธตาย ว่าไง เอามาเลย เข้ามา เฮ้ย อะไรเก่านักเหรอ เฮ้ยหมาป่าสวรรค์เลเวลเท่าไหร่เลเวลน้อยเกิน ตาย ตายไปซะ ตายไปซะ ทำไมมันเดินช้าอะไรอย่างนี้ ที่เดินช้ามันเพราะตัวอะไรวะ จัดการไป นั่นอะไรทำไมพวกสัตว์พาราดอนถึงเลเวลน้อยขนาดนี้ เลเวลน้อยครับแต่ค่าพลังนี่มหาศาลจริงๆครับ ว่ายังไงล่ะตายซะ โอเค นั่นคืออะไร ฮะคาโน่เหรอ เฮ้ยทำไมน้ำหนักมันน้อยจังเลยอ่ะ ไปกันเลยดีกว่าครับ เฮ้ยนั่นอะไร นั่นตัวอะไร เล็กเหรอเฮ้ยทำไมเล็กมันถึงเลเวลดีจังเลยอ่ะ เฮ้ยทีเล็กจะตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้พวกไวเวิร์นเอ้ย มึงเข้ามา ไอ้ ซ้ำอีกที พวกนี้นี่ ทีเล็กตายยังวะ เป็นทีเล็กตัวเมียนี่หวะ โอเคไม่เป็นไร เป็นทีเล็กที่เลเวลดีมากๆเลยครับเฮ้ยตัวนั้น เลเวลเท่าไหร่ เลเวลมากกว่าอีกครับ เลเวลของมันมากกว่าอีก ทำไมมันมาเกิดไวจังเลยวะ แม่ที่กูอยากจับเลเวลดีๆนี่เสือกไม่มากันเลย ทำไมวะ มันเป็นอะไรนักหนา ฮะ จัดการมัน ค่อยๆถล่มทีละนิดทีละหน่อยครับ มันคืออะไรล็อกเด็กผมเจอล็อกเด็กเลเวลดีแล้วครับตอนนี้ ทีเล็กอะไร ผมจะจับล็อกเด็กให้ดูเลยเข้ามาเอาล็อกเด็กมาเลย มาดิ เข้ามา โอ้โหปล่อยสายฟ้าได้ด้วยสุดยอดเดี๋ยวเจอกันตอนที่จับได้เลยกันครับโอเคในสุดล็อกเด็กก็จับได้แล้วครับเป็นล็อกเด็กที่สีสวยงามมากเลยมึงจะไปไหน บ้าบอเฮ้ย กลับบ้านเปล่า เป็นล็อกเด็กที่เลเวลดีมากๆเลยครับตอนนี้ โอเคกลับบ้านแล้วไปกันเลยดีกว่า เข้ามาเลย ไป เข้ามาเฮ้ย มีสัตว์ตายเยอะเลยครับตรงนี้ มีอะไรมาอีกโอ้แฟตแอดนี่หว่า นั่นคืออะไร เล็ก เข้ามา ไป เข้ามาเลย เอาดิ อยู่ไหนแล้ววันนี้จะจับสัตว์เทพได้แหลกมากๆเลยครับตอนนี้ สัตว์เทพจับได้แหลกมากๆเลย ว้าวทำอะไรกันตรงนี้ ว่าไงล่ะ ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน ปล่อยได้ถี่มากเลยครับลูกไฟ โอเค ถี่แบบนี้ก็สนุกสิฟ้า เป็นไง ภูเขาโล้นเลยตอนนี้ โอเค ไปกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่บึงเลยครับตอนนี้ มา ว่าไงสัตว์บึง สัตว์ในบึงต้องตาย ตายซะเก่งนักเหรอฮะ ทำกูไว้เยอะเลยนะไอ้พวกสัตว์ในบึง ฮะว่าไง ฮะตายซะ ตาย ตายไปซะว่าไงบาดมาเถอะ ตายหรือยัง เข้ามาสิเข้ามา ฮะ เก๋าชิบหาย ไป กันเลยดีกว่าครับ รับรองว่า เราจะได้เจอตัวดีๆกว่านี้อีกเพียบเลย เส้นทางนี้ยังมีอีกเพียบ ว่าไง ทำอะไรกันอยู่เหรอ ฮะ ทำอะไรกันอยู่ ฆ่ามัน จัดการมันซะ จัดการมันเลย ตรงนี้เป็นหน้าผาที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวครับ ลูกสามเขากำลังโดนรังแก โอเคไม่เป็นไรไม่ยุ่งก็ได้ มีตัวอะไรบ้าง กริฟฟินเลเวลเท่าไหร่ เราดูให้ชัดเจนก่อนครับ ตายซะ เลเวลน้อยมาก แม่อุตส่าห์จะมาชมว่าเลเวลเยอะหรือเปล่า นั่นล่ะฮะ ว่าไง เพิ่งเกิดมาปุ๊บตายปั๊บเลยทันทีใช่ไหม โอเค คงจะมีอะไรไม่มากหรอกมั้งตรงนี้ ได้เลย เอาสิ เนี่ยหินตรงนี้ก็น่าจะทำเป็นบ้านได้นะครับ น่าจะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเลย โอเค ไม่มีอะไรมากแล้ว เนี่ยน่าจะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งได้เลยครับตอนนี้ แค่ทำให้ป่ามันราบเท่านั้นเอง อะไรมาเนี่ย อ๋อไอ้ตาแก่นี่เอง ว่าไงกูจะโดดลงไปทำไมวะ โอเค มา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  ถึงไหนกันแล้ว อยู่ไหนหมดฤทธิ์แล้วล่ะตอนนี้ ว่าไง ตายไปให้หมดซะ ตายไปให้หมด อย่าให้เหลือ ป่าไม้ภูเขานี่ราบเป็นหน้ากองเลยครับตอนนี้โอเค คงจะไม่มีอะไรมากแล้วโอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับเมทัลฟิวเจอร์นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ